สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะเราจะเน้นเตรียมความพร้อมค่ะ สำหรับการขยับถอยหลังของดาวเสาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ เขาจะกลับมากุมร่วมกับราหูนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยที่เรานะคะจะวิเคราะห์ดาวที่มีอิทธิพลในช่วงนี้ประกอบด้วย นั่นก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ มีบทบาทที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้คุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะขอเท้าความย้อนกลับไปในอดีตสักนิดหนึ่ง เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า ราหูกับดาวเสาร์เขาเคยกุมร่วมกันอยู่ในราศีพฤษภ พลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของโลกด้วยเหมือนกัน การก่อการร้ายในประเทศมหาอำนาจ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าประเทศอะไร สงครามความขัดแย้งการแทรกแซงในบางประเทศค่ะ ที่จับอาวุธมาประหัตประหารกัน เมื่อมีสงครามก็ย่อมที่จะต้องมีผู้ที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ และที่แน่ๆนะคะทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงลุกลามไปในวงกว้าง วิกฤตเศรษฐกิจที่ตามมาอย่างหนักหน่วงนะคะในช่วงนั้น รวมไปถึงนะคะการเริ่มระบาดของไข้หวัดนกค่ะ เอช ไฟว์ เอ็น วัน ที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ว เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ล้วนมีจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงกระตุ้นในช่วงที่ราหูกับเสาร์มาบรรจบกัน และในรอบนี้นะคะ ดาวทั้งสองเขาก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะ พวกเขามาเจอกันในราศีกุม จุดเปลี่ยนรอบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปของสงครามการจับอาวุธหรือว่าเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันจะเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนผ่านยุคค่ะ และที่เด่นชัดมากเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่มันจะแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของมนุษย์ค่ะ แบบยากที่เราจะควบคุมได้ในอนาคต นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ จะออกมาแข่งขัน แย่งกันโชว์ความเก่งกาจ อะไรที่เรารับรู้ได้ยากหรือว่าถูกปกปิดไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น การเรียกร้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในโครงสร้างทางการเมืองและก็สังคมก็จะตามมา เหตุการณ์มันจะไม่เหมือนกับ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนักหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นการกุมร่วมกันแค่หกเดือนนะคะครั้งที่แล้วนี่กุมร่วมกันถึงหนึ่งปีค่ะ หลายๆอย่างมันจึงมีความยืดเยื้อและก็ส่งผลนาน ครั้งนี้นะคะ พลังงานจะออกแนวของการเร่งเร้าค่ะ กระทบแรงเฉพาะเรื่องเฉพาะจุด แต่ก็จะจบเร็วแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ไวกว่า การต่อสู้นะคะจะเน้นไปที่สงครามจิตวิทยา ความเชื่อ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านยุคอย่างฉับพลันได้ และถ้าจะเกิดภัยทางธรรมชาตินะคะ ก็ย่อมที่จะต้องมีไฟและก็ลมนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นชนวนเป็นสาเหตุนั่นเอง เรื่องบางอย่างที่คุณคิดว่ามันผ่านไปแล้ว มันอาจจะย้อนกลับมาทดสอบคุณอีกครั้ง ความลับความกังวลนะคะ สิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญหน้า แต่มันอาจจะกลายมาเป็นเรื่องที่คุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีเตรียมตัวที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือการดึงจังหวะชีวิตให้มันช้าลงค่ะ แต่ก็ต้องใช้สติให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ มองให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราควรอดทนฝืนสู้ และอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรฝืนสู้อีกต่อไป ลองสำรวจตัวเองกันดูค่ะ ว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรที่คุณเคยปล่อยผ่านไปแล้ว แต่มันยังคงค้างคาตัดไม่ขาดอยู่บ้าง หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องอดทนประคับประคองบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า จังหวะนี้นะคะ มันไม่เหมาะกับการที่จะไปเร่งรีบค่ะ ไม่เหมาะกับวิธีการใช้ทางลัดใดๆทั้งสิ้น เพราะมันอาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหม่แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมได้ อย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เขาชอบเล่นเป็นบทครูใหญ่ของชีวิตนะคะ ทุกครั้งที่ดาวเสาร์ขยับ เขามาเพื่อสอนค่ะ มาเพื่อให้เราเติบโตนะคะ ดาวดวงนี้ไม่เคยให้อะไรใครง่ายๆค่ะ สิ่งที่จะได้จากดาวเสาร์มีแค่ทางเดียวก็คือ ต้องฝ่าฟัน ต้องอดทน และก็ต้องมีวินัยเท่านั้น แต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งที่ได้จากดาวเสาร์นะคะ มันจะกลายเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีค่ะ ที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล ลัคนาราศีสิงห์ หก เดือนหลังจากนี้นะคะ คือช่วงเวลาที่พลังงานเฉพาะกิจบางอย่างค่ะ จะเข้ามากระทบชีวิตของพวกเราทุกคน ผลลัพธ์บางอย่างนะคะ มันอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตให้ดีค่ะ มันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตโดยที่บางคนคุณอาจจะไม่รู้ตัว และจากภาพรวมของดาวนะคะ ช่วงกลางปีนี้ของพวกคุณยังถือว่าดีกว่าช่วงปลายปีนะคะ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรรีบทำ สัญญาณแรกนะคะที่เด่นชัดมากเลยในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือดาวอาทิตย์ด้วยอีกหนึ่งดวงค่ะ ดาวประจำราศีของพวกคุณนะคะกำลังจะย้ายเข้าตำแหน่งของตัวเองในภพตนุ มีความแข็งแกร่งเป็นเกษตรค่ะในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ แล้วก็จะให้ผลนะคะยาวไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆ นี่คือความแข็งแกร่งที่สุดแล้วของดาวอาทิตย์ในรอบปี แล้วก็ใกล้เคียงนะคะกับการย้ายของดาวเสาร์แค่ไม่กี่วันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดาวยังคงอยู่ในภพวินาศค่ะ ก็เหมือนพระอาทิตย์นะคะตกน้ำนั่นเองค่ะ พลังแห่งตัวตนก็เหมือนกับการถูกกดทับอยู่ชั่วคราว ถ้าไม่สับสนนะคะกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ ก็อาจจะกำลังซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังค่ะ ไม่เปิดเผย อยู่ในช่วงของการใช้ความคิดอยู่กับตัวเองนะคะ หรืออาจจะกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่าง ภพวินาศนี้เป็นตำแหน่งของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ ความขุ่นมัว ความคลุมเครือนะคะ ให้ผลได้ทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบ การทำอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตาก็ได้นะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูตัวเองค่ะ พักจิตพักใจนะคะ กำลังคิดที่จะหาทางออกจากสถานการณ์บางอย่าง บางคนก็อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมค่ะ กำลังดึงจังหวะรอโอกาสที่จะทำอะไรอยู่เหมือนกัน เช่นว่ารอเปลี่ยนงานหรือว่ารอจังหวะที่จะแยกตัวออกจากความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือนะคะ กลับไปลื้อฟื้นอะไรบางอย่างนะคะ ที่เคยปล่อยผ่านไปแล้วก็ได้ หรืออยู่ในช่วงที่กำลังติดต่อดีลงานอยู่แบบลับๆค่ะ บางคนก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ การค้นคว้าการสืบค้นอะไรบางอย่าง และเมื่อนะคะพบตนุตัวตนของคุณกลับมามีความแข็งแกร่ง ก็เหมือนกับพระอาทิตย์นะคะ กลับขึ้นจากน้ำค่ะ สู่ท้องฟ้าเปล่งประกายได้อีกครั้ง บางแง่มุมในชีวิตมันย่อมเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน อะไรที่ดูแล้วนะคะ ยังมีความลังเลไม่แน่ใจ ก็จะน่าเห็นภาพหรือว่ามีความชัดเจนอะไรเข้ามาให้ได้เห็นมากขึ้น คนที่อยู่ในช่วงของการอ่อนล้าอ่อนกำลังนะคะ หมดกำลังแรงใจ ก็จะกลับมาฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ จิตใจที่เคยขุ่นมัวนะคะ ก็จะค่อยๆเริ่มคลี่คลายค่ะ หลายๆสถานการณ์มันจะมีแนวหรือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งที่มีแนวโน้มนะคะ ที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือการที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วย จากสิ่งที่เพิ่งผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้แหละค่ะ เมื่อดาวประจำราศีมีความแข็งแกร่ง ย่อมนำมาซึ่งความเชื่อมั่นกำลังใจที่ดีนะคะ พลังแห่งความมั่นใจจะกลับมาอีกครั้ง อะไรที่เคยเข้าใจผิดคุณจะเข้าใจถูกต้อง คนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ เจ็บป่วยในช่วงนี้ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ร่างกายก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ คลายกังวลได้นะคะ อีกทั้งก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสหรือว่าพลังงานใหม่ๆค่ะ หรือว่ามีแรงใจนะคะ กลับมาเพื่อดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพจริงๆ บางคนก็ได้รับข่าวดีนะคะ จากผลตรวจค่ะ รักษาแล้วเห็นผล หรือว่านะคะ ได้แพทย์หรือว่าได้วิธีการรักษาที่เหมาะสมก็ได้ ใครที่รอข่าวสารความคืบหน้าจากแดนไกล หรือว่ารออนุมัติอะไรบางอย่างนะคะ ที่มองไม่เห็นวี่แววว่ามันจะคืบหน้าเข้ามา รวมไปถึงนะคะ ถ้ามีการติดต่อกับชาวต่างชาติ หน่วยงานระดับสูง หรือว่ารออนุมัติอะไรอยู่มาเป็นเดือนแล้ว ไปดีลงานหรือว่าเขายังไม่สรุปอะไรเลยออกมาให้เป็นภาพ ก็มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้รับการตอบกลับ แค่ว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือว่าคุณจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ มันจะมีเข้ามาให้คุณได้เห็น ทิศทางนะคะ เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น หรือหากใครนะคะ เคยคิดที่จะเดินทาง จะย้ายที่อยู่หรือว่าขยายขอบเขตการทำงาน ก็อาจจะมีจังหวะที่เหมาะที่คุณจะได้ทำค่ะ เช่นว่ามองเห็นหนทางที่คุณจะไปต่อได้ หรือได้คนเข้ามาช่วยนะคะ เชื่อมโยงในเรื่องนั้นๆค่ะ ทำให้มันเป็นรูปธรรมได้มากขึ้น ที่สำคัญนะคะก็เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของพวกคุณนะคะลัคนาราศีสิงห์ การที่ดาวกลับมากุมลัคนา มันก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณนะคะพลังชีวิตของคุณกลับคืนมานั่นเองค่ะ จึงเป็นช่วงที่เหมาะอย่างยิ่งนะคะที่คุณจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเคยลังเลหรือว่าไม่แน่ใจ รวมไปถึงนะคะใครที่มีคู่ความคู่กรณีหรือว่าศัตรูที่มองไม่เห็นที่ซ่อนตัวไม่เปิดเผยหรือว่าปัญหานะคะที่คุณจับต้นชนปลายไม่ถูก หลังจากนี้นะคะความสว่างความชัดเจนมันจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ค่ะ เหมือนคุณมองเห็นนะคะแล้วรู้ว่าอะไรหรือว่าใครมันคือปัญหาที่แท้จริง หรือสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ทำอะไรได้ยากมากเลยค่ะต้องดึงจังหวะรอโอกาสตรงนี้มันสื่อถึงการกลับมาเป็นตัวตนของตัวเองได้อีกครั้งและคุณจะยืนหยัดรับมือกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเปิดเผย บางคนนะคะคุณอาจจะต้องอยู่ในภาวะของการขาดอิสรภาพหรือถูกจำกัดมาก่อนหน้านี้ด้วย เช่นว่าคุณต้องดูแลนะคะดูแลผู้อื่นดูแลคนป่วยคนใกล้ตัวเป็นสถานการณ์ที่คุณอาจจะหลีกเลี่ยงหรือว่าปฏิเสธไม่ได้ก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะต้องยอมไปตามสถานการณ์หรือว่าอยู่ในโหมดของการที่คุณจะต้องเสียสละ แล้วมันจะเริ่มค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มมีแรงฮึดนะคะกลับมาเพื่อทำอะไรเพื่อตัวเองได้มากขึ้น หรือบางอย่างที่คุณยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆคุณก็จะปรับตัวได้แล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้มากขึ้นนั่นเอง บางคนนะคะเก็บงำการเปิดตัวสินค้าหรือว่าบริการอยู่ก็ได้ ก็จะเป็นการตัดสินใจนะคะที่จะเปิดเผยหรือว่าเปิดตัวสิ่งที่คุณซุ่มทำมาก่อนหน้านี้ด้วย หรือนะคะทำอะไรต่ออยู่แล้วมันจะทำให้ได้อย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นรูปธรรมได้มากขึ้นมันเป็นไปได้หลายรูปแบบมากเลยค่ะและที่นอกเหนือจากที่ตีความไปนะคะตำแหน่งนี้ก็ถือว่ามีพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะถ้ามองในเรื่องของธาตุความเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะเขาผสมผสานกัน เมื่อดาวในภพตนุเล็งกับดาวที่อยู่ในภพปัตตนินะคะก็เปรียบเหมือนนะคะแรงผลักดันนะคะที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องบางอย่างที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองนะคะเช่นว่าต้องการที่จะเป็นอิสระจากอะไรบางอย่างแต่มันมีความจำเป็นค่ะที่คุณจะต้องใช้ความประนีประนอมตัดจบหรือว่าทิ้งแบบเด็ดขาดไม่ได้สักทีเดียว ในที่นี้นะคะความเป็นธาตุไฟคือตัวเริ่มต้นหรือว่าเป็นจุดกำเนิด ส่วนลมนะคะจะเป็นตัวพัดเป็นพัดลมเลยค่ะที่อาจจะทำให้เรื่องเล็กนะคะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะนะคะในกรณีที่คุณนะคะไปเกี่ยวข้องกับความคิดเห็นหรือว่าความเชื่อ ฉะนั้นการสนทนาการเจรจามันอาจจะเริ่มต้นด้วยจากความที่ไม่มีอะไรค่ะหรือเริ่มต้นด้วยจากเจตนาที่ดีด้วยซ้ำ แต่หากนะคะไม่ระวังหรือว่าจับพลังงานของฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ดีพอมันอาจจะกลายเป็นการปะทะหรือว่าการโต้เถียงที่รุนแรงได้ ตรงนี้นะคะคุณอาจจะต้องระวังเรื่องของการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างนิดนึงค่ะ คุณต้องมีวิธีการสื่อสารที่ดีแค่นั้นเลยค่ะ มันอาจจะต้องมีความท้าทายจากปัจจัยภายนอกบางอย่างเข้ามา ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรับมือนะคะ ดาวเสาร์จะนำมาซึ่งความกดดัน ราหูเขาอาจจะสร้างความเคลือบแคลงหรือว่าความเข้าใจผิดได้ อาจจะมีคนนะคะที่ตีความคำพูดหรือว่าความคิดของคุณผิดไป ลัคนาราศีสิงห์ คุณจะต้องไม่ลืมนะคะว่า ดาวอาทิตย์ดาวตัวแทนของคุณมันคือพลังงานของความร้อนค่ะ เมื่อมีความแข็งแกร่ง ทั้งแสงสว่างและความร้อน มันให้ได้ทั้งคุณและก็โทษนะคะ ถ้าไม่รู้จักควบคุมพลังงานให้เหมาะสม ไฟของอาทิตย์อาจจะลุกขึ้นด้วยเจตนาที่ดีค่ะ แต่เมื่อถูกลมนะคะ ของราหูพัด มันอาจจะกลายเป็นเปลวเพลิงนะคะ ที่ลุกลามไปไกลกว่าที่คุณตั้งใจไว้ จำเป็นที่คุณควรจะต้องมีสติในทุกๆการดำเนินชีวิต และโดยเฉพาะนะคะ ถ้าคุณจะต้องลุกขึ้นมาโต้เถียงหรือว่าปกป้องสิ่งใดนะคะ อยู่ในช่วงเวลานี้ก็ตาม ส่วนใครนะคะ ที่คุณกำลังหาความจริงหรือว่าถูกบิดเบือนอะไรอยู่ แสงของดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเห็นเรื่องราวได้อย่างชัดเจน เป็นช่วงที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ แต่มันจะต้องผ่านการขัดเกลาจากใครบางคน หรือสถานะบางอย่างจากคนรอบข้างคุณนี่แหละค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราว่ามานี้นะคะ ก็น่าจะพอที่ทำให้คุณเห็นภาพหรือว่าทิศทางที่จะสื่อไปถึง ราหูกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพปัตตนิได้บ้าง และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ดาวบาปเคราะห์ทั้งสองดวงนี้ เป็นดาวที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีตัวตนที่สูง ความเป็นดาวคู่มิตรของเขาก็ใช่ว่าจะสะดวกราบรื่นไปซะหมด แต่มันจะเป็นความยากที่สามารถเกื้อหนุนกันได้ แต่ต้องเข้าใจพลังงานโดยธรรมชาติของเขาอย่างแท้จริงค่ะ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ ที่ดาวสองดวงนี้เป็นคู่มิตรกัน ถ้าจะขัดแย้งก็เพราะว่าเจตนาที่ดีต่อกันนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าคนที่จะพาคุณก้าวข้ามผ่านเรื่องยากๆไปได้ มันอาจจะเป็นคนที่คุณไม่คิดนะคะว่าจะทำอะไรร่วมกันได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าด้วยสถานการณ์บังคับค่ะ คุณอาจจะต้องทำหรือว่ามาอยู่ร่วมกันนะคะ ด้วยเส้นทางเดียวกันโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าโดยนะคะ โชคชะตาถูกกำหนดมาที่คุณจะต้องเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่าง เสาราหูร่วมทางปัตตนิ สร้างความหนักหน่วงผสมผสานพันธ์ ความสัมพันธ์เข้มข้นทั้งสุขสันต์แต่แฝงบทเรียนให้รับรู้เป็นครั้งคราว ต้องระวังสิ่งที่ไม่เคยเห็น จริงหรือหลอกต้องตรวจสอบดูให้เป็น เพราะทั้งเสาและราหูนั้นซ่อนเร้น ให้ผลลัพธ์แต่ต้องรอบคอบเสมอ ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ทรงพลังมากนะคะ คุณคิดเหมือนเราไหมอะคะว่า เขาถอยหลังกลับมากุมร่วมกันเพื่อสร้างเหตุค่ะ หรือว่าจุดประกายเฉพาะกิจอะไรบางอย่าง ฉะนั้น หก เดือนนี้สำคัญนะคะ สิ่งที่เข้ามามีบทบาทหรือว่าสิ่งที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วก็ให้ผลระยะยาวได้ พลังงานของดาวสองดวงนี้นะคะ มาเพื่อจัดระเบียบเปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตใหม่ค่ะ ผ่านบททดสอบเฉพาะตัวของแต่ละคน ภพปัตตนินี้นะคะ หลักๆแล้วจะสื่อถึงเพศตรงข้ามหรือว่าพันธสัญญา คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตคุณนั่นแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร คนโสดกับคนที่มีคู่ครองคุณก็ย่อมได้รับผลที่แตกต่างกัน และการที่ดาวเล็งลัคนานะคะ มันย่อมส่งผลถึงความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นค่ะ ที่จะเข้ามามีผลกระทบกับวิถีชีวิตของคุณอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์ คนโสดนะคะ อาจจะอยู่ดีๆ ก็มีคนแปลกหน้าหรือว่าคนรู้จักใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่ต่างความคิดต่างวิธีการใช้ชีวิต เข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่าง ลักษณะมันจะไม่ใช่รูปแบบอย่างที่คุณเคยคาดหวังกันหรอกค่ะ แต่เขากลับมีเสน่ห์แปลกๆนะคะ จนดึงดูดความความสนใจของคุณได้ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกอยากศึกษาอยากรู้จัก ต่อให้คุณนะคะ คุณจะรู้สึกลึกๆว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ก็ตามค่ะ ราหูนะคะ เขาถือว่าเป็นดาวตัวแทนของเพศตรงข้ามคุณ เมื่อเป็นเกษตรย่อมมีพลังของการดึงดูดที่ชัดเจนค่ะ บางคนคุณอาจจะรับรู้ได้หรือว่ามองเห็นถึงความไม่ปลอดภัย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครนะคะ เปิดประตูและก้าวข้ามไปในความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้ง อาจจะต้องทำใจนะคะว่าคุณอาจจะต้องอยู่ในสถานะที่ถูกปกปิดหรือว่าไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือมีข้อจำกัดบางอย่างค่ะในความสัมพันธ์ เช่นว่าเป็นรักทางไกล เพราะว่าราหูนี้เขาก็สื่อถึงต่างถิ่นต่างแดนได้ หรือนะคะ ถ้าใครเปิดใจรับใครเข้ามา คุณอาจจะต้องเผื่อใจนะคะ ที่คุณจะต้องพบกับความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อน เกณฑ์นี้นะคะ บางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นว่าตกหลุมรักแบบที่ไม่ทันตั้งตัว แนะนำว่านะคะ จงเสี่ยงอย่างมีสติเล็กๆนิดนึงค่ะ อย่าตกหลุมนะคะ เสน่ห์หรือว่าสิ่งที่ดูดีแค่ฉาบฉวย มองให้ออกนะคะว่าอะไรมันคือความจริง อะไรมันคือภาพลวงตา เกณฑ์นี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ เป็นสถานะอื่นๆก็ได้ โดยเฉพาะเครือข่ายสังคมใหม่ๆที่เข้ามา หรือมองในอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือการได้เข้าไปในกลุ่มในสังคมที่มีความแปลกๆสักนิดหนึ่งค่ะ หรือว่าเป็นเรื่องเฉพาะทางบางอย่างที่คุณสนใจในเรื่องเดียวกันก็ได้ ย่อมต้องนะคะ เป็นไปในรูปแบบของราหู นั่นคือสิ่งลี้ลับโหราศาสตร์ หรือว่าเป็นเครือข่ายสังคมในต่างแดน อาจจะเข้ามานะคะ เป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือว่าเพื่อนในกลุ่มเฉพาะ หรือแม้แต่นะคะ เป็นโค้ชเป็นครูค่ะ คนที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาที่มีลักษณะรูปแบบอย่างราหู สำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเพศตรงข้ามของคุณ คุณอาจจะรับรู้ได้นะคะว่าเขาอาจจะดูเข้าใจยากสักหน่อยค่ะ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล หรือว่าคู่ครองนะคะ มีสิ่งที่เขาจะต้องหมกมุ่นจนดูแล้วเกินความพอดี เกิดภาวะของการไม่พูดนะคะ แล้วก็เก็บสะสมกัน ความเงียบมันอาจจะกลายเป็นกำแพงระหว่างคนสองคนได้ และในขณะเดียวกันนะคะ บางคนก็มีแรงดึงดูดจากความสัมพันธ์จากภายนอกค่ะ ที่ท้าทายความรู้สึกเข้ามาได้ด้วย คำแนะนำนะคะคือ อย่าปล่อยให้ความเงียบมันกลายเป็นรอยร้าวนะคะ ถ้ามีเรื่องที่คุณคิดเห็นไม่เหมือนกัน คุณต้องคุยนะคะ คุยกันแบบเปิดใจแล้วก็ยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะเอาแต่ชนะ และก็อย่าเผลอนะคะไปหวั่นไหวกับใครนะคะที่ดูเหมือนจะเข้ามาเข้าใจคุณสักเหลือเกิน ต้องกล้านะคะตอบตัวเองว่าเข้าใจจริงหรือนะคะเราคิดไปเองด้วย แล้วก็อยากให้คิดแล้วก็บอกตัวเองไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าคุณกำลังถูกทดสอบค่ะ ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตาม สถานะไหนก็แล้วแต่ คิดถึงหลักความเป็นจริง แล้วก็ทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเกราะป้องกันคุณเอง และด้วยความเป็นดาวธาตุลมของราหู ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้นะคะ มันอาจจะเริ่มจากความประทับใจมากกว่าที่จะรู้จักกันจริงๆ เกิดความผูกพันเร็ว พูดคุยแล้วก็ลึกซึ้งกันได้ไว แล้วก็ค่อยๆนะคะ มาตาสว่างกันทีหลังนะคะ เห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น แต่ก็อาจจะสายไปแล้วด้วยก็ได้ ความเป็นราหูนะคะ ต่อให้จะเป็นเกษตร แต่ว่าโดยธรรมชาติของเขานะคะ สามารถที่จะสร้างความพลิกผันภาพลวงตาได้เสมอ คุณต้องรู้เท่าทันนะคะ และเมื่อมีพลังงานแฝงอย่างดาวเสาร์เข้ามาร่วมด้วย เมื่อดาวเสาร์เป็นตัวแทนของอุปสรรคความท้าทาย ช่วงรอยต่อนะคะ ที่ย้ายจากภพมรณะมาภพปัตตนิ ความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ มันน่าที่จะต้องมีการจบหรือว่ามีบทสรุปในเชิงของความรู้สึกไปแล้วค่ะ แค่อาจจะยังไม่ได้ประกาศหรือว่าแสดงออกอย่างชัดเจน แต่ถ้าตัดใจไปแล้วบางส่วนก็น่าที่จะต้องมีบ้างละค่ะ กับบางสถานะก็น่าที่จะมีความห่างเหินเกิดขึ้นนะคะ หรือแค่แยกตัว หรือว่ามีการยุติบทบาทอะไรบางอย่างที่เคยทำร่วมกัน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ คุณต้องลองไปเทียบเคียงกับเรื่องของคุณดู มันเป็นการจบที่ไม่ได้ปิดประตูใส่กันนะคะ แต่ว่ามันจะค่อยๆถอย ค่อยๆลืม ค่อยๆปลงๆกันไปนั่นแหละค่ะ อิทธิพลของดาวเสาร์แล้วก็ราหูนะคะ จะนำไปสู่การเผชิญหน้า ปมปัญหาของความสัมพันธ์ที่เคยค้างคา ซึ่งถ้ามองในด้านที่ดีนะคะ มันก็คือจะได้ถูกสะสางคลี่คลายนั่นเอง มันอาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ ที่คุณจะเด็ดขาดได้ภายในวันสองวัน แต่มันย่อมที่จะต้องมีทางออกในอีกไม่นาน เพราะว่าการที่ดาวเสาร์ถอยหลัง มันก็เหมือนกับว่าคุณจะต้องย้อนกลับไปจัดการปัญหาเก่าๆอะไรบางอย่างนั่นเองค่ะ และที่ดูแล้วนะคะ เหมือนกับว่าจะจบแต่ก็ยังไม่จบ คนที่มีคู่ความคู่กรณีนะคะ คุณอาจจะต้องมีการรื้อฟื้นคดีใหม่ได้ หรือว่ามีใครบางคนในอดีตหวนกลับมาให้คุณได้คิด ไปเจอคนใหม่ทำให้คุณคิดถึงคนเก่าก็ยังได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือดาวเสาร์เขาเป็นตัวแทนของอุปสรรคปัญหา ฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เข้ามาหลังจากนี้นะคะ ดูแล้วมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักนะคะ คุณเอาหลักเกณฑ์นี้ไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยค่ะ ถ้าดูแล้วมันมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ในภายหลัง คุณก็ควรหลีกเลี่ยงเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพราะว่าการที่ดาวคู่มิตรนะคะกลับมากลุ่มร่วมกัน นั่นหมายถึงนะคะ การร่วมชะตากรรมด้วยกันค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของพันธสัญญา ไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญาจากอดีต หรือว่าสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ก็ตาม ล้วนแล้วถูกเหนี่ยวนำทำให้เกิดเหตุแห่งทุกข์นะคะ พูดง่ายๆก็คือ คุณอาจจะต้องเจอกับบททดสอบอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ตรงนี้บทสรุปของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกรับมือด้วยรูปแบบไหนด้วย ดาวเสาร์คือดาวของความอดทนและก็ความหนักแน่น การที่มาอยู่ในเรือนของคู่ของคนรอบข้าง บ่งบอกถึงนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างมากเลยค่ะ หรือความสัมพันธ์ที่ถึงเวลาที่คุณจะต้องมานั่งทบทวนนะคะ เพื่อหาความสมดุลให้เจอ วิธีการรับมือที่ดีที่สุดเลยก็คือ สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะคะ อย่าไปพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขโดยเฉพาะคนอื่น เพราะว่าคุณจะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นค่ะ จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ โดยไม่เบียดเบียนทั้งตัวคุณเองแล้วก็ผู้อื่น นั่นคือดีที่สุด นี่คือแก่นแท้นะคะ ของการรับมือของดาวเสาร์ในภพปัตตนิ เป็นช่วงที่หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะตาสว่างได้ค่ะ การได้ตื่นรู้หรือว่าเลือกเดินเส้นทางจากที่เคยคิดว่าคุณยึดติดมานานมากแล้ว อานิสงส์ที่ดีนะคะ ของดาวสองดวงนี้จะเข้ามาก็ต่อเมื่อคุณจะต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อนเท่านั้นค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่า คุณจะได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะสิ่งที่จะเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ เก็บพลังงานไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ จงเรียนรู้อะไรที่ควรทนแล้วก็ไม่ควรทนอีกต่อไป แล้วก็วางแผนนะคะ วางหลักเกณฑ์ของความสัมพันธ์ที่ดีหลังจากนี้ การไม่ไปลุกล้ำผู้อื่น แล้วก็ไม่ยอมให้ผู้อื่นมาลุกล้ำพื้นที่ของคุณ มันจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับคนที่มักที่จะชอบแบกรับหรือว่าเสียสละอะไรจนเกินความพอดี และถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปนะคะ สัญญาณที่พูดถึงกันตั้งแต่ช่วงแรก คุณจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่า ดาวอาทิตย์ดาวประจำราศีของคุณกำลังส่งสัญญาณว่า แสงแห่งนำทางนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้ มันส่องมาที่ตัวตนของคุณโดยตรงค่ะ นั่นหมายความว่าเวลานี้คุณจะต้องกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของคุณเองให้เจอนะคะ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อภาพลักษณ์ที่คนอื่นคาดหวังจะได้เห็น แต่ว่าเป็นตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่จะต้องรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไร แล้วก็จะยืนอยู่ตรงไหนต่อจากนี้ อย่ากลัวนะคะ ที่จะเปล่งประกายค่ะ และก็จงอย่าลังเลที่จะเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง แม้ว่าแสงของคุณอาจจะร้อนแรงจนบางคนรู้สึกว่าเป็นภัย แต่คนที่กล้าเผชิญกับความจริงเท่านั้นแหละค่ะ จึงคู่ควรกับความสำเร็จที่แท้จริง ส่วนราหูกับดาวเสาร์นะคะกำลังบอกคุณว่า หก เดือนต่อจากนี้ จงเลือกความสงบสุขที่แท้จริงนะคะให้กับตัวคุณเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องได้มาจากการครอบครอง หรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่น หากแต่นะคะเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะสำคัญ แล้วก็ตั้งขอบเขตชีวิตให้เกิดความสมดุลอย่างแท้จริง เมื่อใดที่คุณรักแล้วก็เมตตาตัวเองมากพอนะคะ คุณจะรู้วิธีการรับมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เองนั่นแหละค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ ดาวทุกดวงบนท้องฟ้าไม่มีดาวดวงไหนแล้วค่ะ ที่จะใจร้ายกับพวกเราอย่างตั้งใจ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ หน้าที่ของราหูกับเสาร์อาจจะดูหนักหนาสาหัสหน่อยสำหรับบางคน แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเราลองมองย้อนหลังกลับไป เรื่องยากเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นบทเรียน มันเป็นภูมิต้านทานที่ดีของชีวิต วันนี้หลายๆคนนะคะ คุณอาจจะกำลังเผชิญกับความท้าทาย แต่จงจำไว้นะคะว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่จะทำให้เราล้มลงแบบไปต่อไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดพยายามสักอย่าง เป็นกำลังใจให้เสมอเหมือนเดิมนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ